อ่ะบ่าวต้อม
สวัสดีครับพามาเก็บผักหวาน อยู่ที่
สอนเนาะทางพี่น้องภาคอีสานเพิ่นเก็บหลายหลายเนาะเฒ่าเนาะ
อยู่ที่กระบี่นะ
อันนี้จะอยู่ทางจังหวัดกระบี่เด้อ
ต้นเดียว
หลายขนาดเนาะ
ต้นเดียวพอได้แกงอ่ะ
สวยมากเนาะ กำลังแตกกันยังต้องมันเนาะแม่เนาะรุ่นนี้
อร่อย มัน
ต้มทิเด้อจ้ะพี่น้องกับ ใส่ไข่มดแดงกันเนาะแม่เนาะแซ่บเลยนะผลงานเด้อจ้ะพี่น้องเมื่อย่างอะเนาะเฒ่าเนาะ ทางข้างทางพี่ยังบ่แตกหลายมีแต่ข้างทางแรกอะเนาะที่เฮา
เข้า
เข้าแรกๆหันหลายเนาะ สองต้นเต็มตะกร้าเลยทางนั้นเนาะ งามๆจ้ะพี่น้องจ้ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุคนจ้าใน FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า นี่พากันมาเก็บผักหวานเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า ผักหวานธรรมชาติเด้อจ้าพี่น้องผักหวานในป่า แต่ก็เป็นสวนเพิ่นแต่เพิ่นก็บ่ได้ห่วงเด้อจ้า โอ้ยอดสวยมากเลย เอามาแม่เก็บมาสวยมาก ทางนี้กินรุ่นนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า งามค่ะขนาดเลย แกงใส่ไข่มดแดงนะแม่เนาะ
แกงใส่หม้อ
แกงใส่ไข่มดแดง
แต่ทาง ภาคอีสานเพิ่นจะกินรุ่นนี้ได้ไหมเอ่ยเนี่ยเพิ่นจะกินรุ่นนี้
เขาไม่กินในรุ่นนี้ บ้านเราเขาไม่กินรุ่นนั้นเขากิน ใหญ่กว่านี้จากนี
เนี่ยเพิ่นจะกินรุ่นนี้จ้ะพี่น้อง
้
กินเลย
อ่ะบ่าวต้อม
สวัสดีครับพามาเก็บผักหวาน อยู่ที่
สอนเนาะทางพี่น้องภาคอีสานเพิ่นเก็บหลายหลายเนาะเฒ่าเนาะ
อยู่ที่กระบี่นะ
อันนี้จะอยู่ทางจังหวัดกระบี่เด้อจ้ะพี่น้อง อยู่ไหนนะอ่ะกระบี่น้อยนี่เนาะ
อยู่กระบี่น้อย
นี่จ้ะ
น้อย
ทุกๆปีเราต้องมาเก็บอยู่แล้วเนาะเฒ่าเนาะอยู่นี่ แม่เพิ่นพามาเด้อจ้ะเนี่ย แถวภาคอีสานเราสิกินรุ่นนี้แล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าทางภาคใต้นี่เพิ่นสิกินรุ่นนี้ <laughs> นี่จ้ะ
บ้านญาติพี่น้องอีแม่
นี่จ้ะ นี่ในตลาดเพิ่นก็ขายรุ่นนี้เนาะแม่เนาะ
เออนี่
เนี่ยรุ่นนี้แหละเพิ่นกินนะ งามๆจ้าไปแม่
ยอดเพลาด ต้นเดียว
หลายขนาดเนาะ
ต้นเดียวพอได้แกงอ่ะ
ไก่พอแกงนะเฮ้ย
ใส่นุ่มนี่
ของแม่เพิ่นเก็บมาเพิ่นสิกินรุ่นนี้ของแม่เนาะ
ของเรากินรุ่นนี้
แต่เฮากิน
รุ่
รุ่นนี้
นอ่อน
<laughs> เขียวปัดเลยตัวนี้ คน เนี่ยเพิ่นส่วนมากเพิ่นจะกินรสนี้ได้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เพิ่นว่ากินรสนี้มันเนาะแม่เนาะรสนี้
อร่อย มัน
ต้มทิได้จ้ะพี่น้องกับ ใส่ไข่มดแดงกันเนาะแม่เนาะแซ่บเลยเนี่ย มักแหละบ่าวต้อม นะเอาเก็บเลยแม่ข้างบน
โอ้บอกให้พ่อขูดของข้าวรอเลย
พอพ่อคุณของข้าวรอแล้วบ่เฮ้ย
ว่าจะไปถึงกับคำพอดีนะ
แม่น นี่จ้ะ เพิ่นสิกินแต่รุ่นนี้เลยเนี่ย กินกระตำหงก็แซ่บเลยนะแม่เนาะรุ่นนี้เนาะ เอาไม่ถึงเลยคุณแม่
ลุง
เอา เพิ่นน่ะ เพิ่นมักรุ่นนี้แซ่บเพิ่นว่า ผักหวานทางภาคใต้สีน้อยๆเนาะแม่เนาะ ทางภาคอีสานใบกลมๆได้ไหมเอ้ยออกกลมๆอันนี้น้อยๆยาวๆไป
อยู่เราเก็บขายทุกปี
เนี่ยบ่
คนเดียวก็เขามา แต่ในจิตใจอยู่ มึงเขามาเก็บเรือหนองมึงไม่ต้องกลัวใคร
เพิ่นให้มาเอาเลยแม่นบ่ เพิ่นให้มาเอาเลยแม่นบ่แม่
มาเลยน้องมึงไม่ต้องกลัวใคร คนเดียวก็มาเนี่ย
เอาตัวคนคุณยาย
พอมา
เอาเก็บแม่ พี่แม่จุ๊บพี่สวยมากเลยนี่คุณยาย
เดี๋ยว
นี่สวยมากเลย นี่จ้า
ถ่ายไปก่อน
นี่จ้าพี่น้อง เนี่ยรสนี้อร่อยมาก
ถ่ายไปก่อน
แกงใส่มดแดงโอ้ยหวานเข้ากันเด้อจ้าพี่น้อง
ของเขาต้นเดียวนี่
อ๋อได้หลายปานนั้นเลย
ยังไม่ทันหมด
ยังไม่หมด
ยังบ่หมดเด้อจ้าพี่น้องพุ่นน่ะ ยังเต็มเลย แต่เพิ่นก็เก็บกินได้เนาะแม่เนาะ จ้ะ
พวกนี้มันไม่กิน
เขาบอกเจ้าบ่ค่อยกินหลายปานใดแม่นบ่
เออมันเจ็บพอได้แกง ทีเดียวมันก็ผลไป แค่ แมว
เฮาเดมาเอาเป็นตะกร้าเลยแมันปะ
กู
เป็นกระสอบ
ไม่อยู่
<laughs> เป็นกระสอบเลยมันบอกนี่จ้ะพี่น้อง
กูอยู่ก็มันเป็นเหงือกเลย
อ่ะแมว สวยมากเอาคุณยาย เอาเลยค่ะ
เราดูไกล
เราอยู่ใกล้เราต้องเอาให้คุ้มค่าน้ำมันรถ
เอานะ <laughs> เก็บเลยแม่เอาเลยเก็บเลย
ไปไม่ถึง
เป็นจุ่มเลยอะ ยังอ่อนอยู่เด้อจ้ะเนี่ย
อ่อนเลย
เอานี่ แม่
เดี๋ยวก่อน
แม่
เดี๋ยว
เอาไปฝากในหัวจูให้เราต้มที่กัน
กินเป็นบุ
ในหัวแดงก็ไม่รู้กินเป็นไหมอะ ฝากในหัวแดงด้วย สวยมากป้าดคุณนะ
นี่ โอ
กูยัง
้ยแม่คุณเอ้ยเอา
คุณนะลายงามขนาดจะพี่น้องจ้ะคุณนะ
ต้นเดียวยังไม่หมดเลย
ยังบอกว่าเด้อจ้ะ
แม่ว่าเอาตะกาแดง
ป้า
แม่ไว้เอาตะกาแดงมา ว่าอย่าเอาเลยตะกาแดง
ญาติก็เจ้าตื่นปะ
เนี่ยไปหมดเลย
พวกเรา ตามหน่อยแล้ว
โอ้บอกขัดใจขนาดเลย
ติตะกร้าน้อยขนาดยายกะ
โอ้ อย่าเล่นครับ
ขัดใจขนาดเลย
ไม่รู้อีเก็บปืน
นี่แหละเก็บไปนี่เลยเนี่ย นี่แหละนี่เลย เนี่ย เนี่ย
เก็บไป
โอ้ทางเทิงมีมดแดงจะพ่อก็เจ้าจะมาเก็บต้นนี้คน
ฮะ
เนี่ยต้นนี้นะจะพ่อก็เจ้าจะมาเก็บมีมดแดงคน
ก็ไม่ว่ามีหมดแดงนะ
คนเนาะ นี่นะยอดนะเต็มเลยไป เอ้ย สวยมากเลยแม่เอ้ยคน หนูข้างบนนะแม่ยอดเต็มเลยว่ะ เป็นไม่ยอดเล็กๆเลยนะเต็มเลยนะ
โอ้ยมันเล็กเลง
เอาเลย มันเล็กแรงแล้วอะ <laughs> เต็มตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้อง
เอามาใส่นี่นะ
ยอดสวยมากเลย แยกกันเก็บจ้ะพี่น้องบ่าวต้อมไปทางนึง แม่ไปทางนึง มีแต่งามๆจ้ะ มีสองอันแล้วได้เนี่ยแม่ทั้งถุงทั้งตะกร้าแล้วแม่เอ้ย เฮาสิบ่พอบ่ลายแล้วได้เนี่ย
ไม่พอ
เอาอีกดิ เอ๊ะสวยปานใดนี่ก็ได้นี่ไงคะ สวยมากเลยเนี่ย
เกี่ยวหมาเยอะ เอาตา
แม่นหมดเลยจ้ะพี่น้อง แม่นหมดเลยจ้ะ สวยมากเลย นี่กำลังพอดีกินเลยตอนนี้
เดี๋ยวเหตุ โหม ของโหทำ มะขามเปียกมาเหตุ หนูนาก็เฮ็ด ไม่มีใครเขาไปเก็บ
ข้างในพวกว่าแม่
เขาที่เราเก็บกัน เขามาก็มาแต่ตรงนี้
น้ำมันแดงเงี้ยวใส่ด้วย ไปทางไหนแม่
น้ำปลาหนูไม่ได้ไปกี่นะ
ตัวน่ะ ยังบ่พออยู่ติ ปุ่นน่ะ
ก็พ่อ
แม่เราบ่เก็บอันโตน้อยคือเฮาเด้เราเก็บแต่รุ่นเนี้ย เอาไปแม่
ขอรูปหน้าปกหน่อยนะ ตอนนี้กำลังเก็บอย่างนี้
สวยมากเนาะ กำลังเตะกันยังต้อง ปนลงอีกสักนิดนะฟองนะ เนี่ยเท่าตัวนี้ นี่ เอามาเลยนะ นั่นนะพักนั่นนะ ตัวนี้น้ำของอะไร
สวยๆเลย
เยอะไหมแม่ เนี่ยส่วนมากแม่เพิ่นจะเก็บรุ่นนี้ได้จ้ะ
พ่อก็มันก็เห็นมา เห็น
สวยสวยข้างในนะแม่นั่นนะ
มันก็พูดไม่ได้
ไป ดิ เดินแม่ข้างบนนู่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 นยอดเนาะ นั่นเลยนั่นเลย สวยมากเลย
ปลาความอบอุ่น
หลายเฮ้ย โอ้ยอดสวยมากเลยแม่พุ่น
มัน ยุงมันเยอะ
มันไม่ทันแตกมาก
ยัง ทางเขาเอามาทะเลกันอะไร
มันแตกมาก
มันนั่นกันเลย
ไปเมื่อได้แล้ว สองเลย สองตะกร้าเลย <laughs> เนี่ยส่วนมากพอจะกินแต่รุ่นน้ำเบาต้มเก็บในน้ำมือเนี่ย เขาห้องยังยอดยังเท่า
ยอดสลัด
ยอดเพละ
เทราช เอาทำให้
สายหิวข้าว ผักหวานของแท้พี่น้อง มัน
เก็บไม่ถูกเลยแม่ โอ้ยอดถึงพอแม่ เนาะ ต้มที่เนาะแม่เนาะ
ตัวตรงที่ไอ้ข้าง
กับไข่มดแดง
ไอ้ยืนข้างหลังก็ รุดเอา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 แล้วนี่
นี่นะ ผลงานเด้อจ้ะพี่น้องเมื่อย่างอะเนาะเท่าเนาะ ทางข้างทางพี่ยังบ่แตกหลายมีแต่ข้างทางแรกอะเนาะที่เฮา เข้าแรกๆหันหลายเนาะ สองต้นเต็มตะกร้าเลยทางนั้นเนาะ งามๆจ้ะพี่น้องจ้ะ งามแล้วจ้ะเนาะ
อำลา
เอาไปเท่า
กินอยู่วันนี้นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามทางบ่าวต้อมออนิวชาแนลเลยครับผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องวันนี้บ่าวต้อมสาวลุงก็ขอตัวลาไปก่อนครับเราชมคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้าที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวต้อมกับสาวลุงเนาะจ้าเนาะพุ่นนะพี่น้องจ้า ผักหวาน ได้หลายๆเนาะไปแกงใส่ไข่มดแดงแซ่บคือเก่าไปบ่าวต้อม